หากยังจำกันได้เมื่อช่วงปี 2562 นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ และดร.สุรเชษฐ์ประวินวุฒิผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อและที่ปรึกษานโยบายคมนาคมพรรคอนาคตใหม่จัดแถลงข่าวไฮเปอร์ลูปความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทย นายธนาธรกล่าวตอนหนึ่งโดยเห็นว่าเทคโนโลยีไฮเปอร์ลูปถือเป็นหนึ่งในหลายความเป็นไปได้ที่ทำให้เรามุ่งสู่เส้นทางใหม่ในการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ด้านดร.สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิกล่าวแนะนำไฮเปอร์ลูปว่าเป็นระบบขนส่งมวลชนรูปแบบใหม่ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาพัฒนา มีระบบการทำงานลักษณะคล้ายตู้ทรงกระบอกความยาวประมาณ 25 เมตรที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแม่เหล็กไฟฟ้าภายในท่อที่มีแรงกดอากาศต่ำใกล้เคียงสุญญากาศเพื่อลดแรงเสียดทานจากปัจจัยต่างๆโดยหวังว่าในอนาคตจะสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วถึง 1,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ใช้พลังงานและปล่อยมลพิษน้อยกว่าการเดินทางแบบอื่นๆส่วนรายละเอียดผลการศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนและประโยชน์ที่จะได้รับจากไฮเปอร์ลูปในประเทศไทยต้นแบบการศึกษาเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่และกรุงเทพภูเก็ตพบว่าในอนาคตมีความเป็นไปได้สูงเพราะอาจมีต้นทุนการก่อสร้างที่ต่ำกว่ารถไฟความเร็วสูงและได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ไม่น้อยไปกว่ากันคาดว่าประมาณ 9.7 แสนล้านบาทโดยคาดการณ์ว่าจะสามารถสร้างงานในประเทศได้ถึง 1.8 แสนตำแหน่งงานและไฮเปอร์ลูปมีความปลอดภัยและความเสถียรภาพโดยเฉพาะความสะดวกรวดเร็วที่ถือว่าดีที่สุดเมื่อเทียบกับการเดินทางแบบอื่นๆ
ไฮเปอร์ลูปวัตถุประสงค์ของมันแตกต่างจาก วิสัยทัศน์รถไฟที่เรานำเสนอในวันนี้ไฮเปอร์ลูปคือการเชื่อมระหว่างเมืองใหญ่เส้นทางที่ยาว เพื่อลดเวลาการเชื่อมระหว่างเมืองใหญ่ นะครับ ผมนะครับกำลังจะเซ็นสัญญากับบริษัทที่ทำไฮเปอร์ลูปบริษัทหนึ่งในอเมริกาเหนือ เพื่อที่จะศึกษา เส้นทางการทำไฮเปอร์ลูปในเมืองไทย นะครับด้วยงบส่วนตัวของผมเอง ทีมงานที่ผมจะนำเข้ามาศึกษาก็จะประกอบด้วยนักอุตสาหกรรม นะครับ นักวิชาการที่ มีความเชี่ยวชาญในด้านการรถไฟ นักเศรษฐศาสตร์นะครับ จะเอาทีมตรงนี้มาร่วมศึกษากับ ผู้ผลิตไฮเปอร์ลูปผู้ออกแบบผู้เป็นเจ้าของเทคโนโลยีไฮเปอร์ลูปและจะได้เปรียบเทียบกันว่าระหว่างไฮเปอร์ลูป กับ รถไฟความเร็วสูงแบบไหนคุ้มทุนกว่ากันแบบไหน มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอย่างไรแบบไหนมีผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับ
ล่าสุดสื่อต่างประเทศรายงานว่า อีริก ไรท์ เจ้าของบริษัท Precision Construction Service ผู้ได้รับการว่าจ้างให้ก่อสร้างอุโมงค์ไฮเปอร์ลูปเมื่อปี 2016 ได้เปิดเผยข้อมูลว่า เมื่อไม่นานมานี้บริษัทของเขาได้รับการติดต่อให้ทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวออก เพื่อทำการปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้งานเป็นที่จอดรถ อุโมงค์ไฮเปอร์ลูปเป็นของบริษัท SpaceX ตัวอุโมงค์มีรูปหน้าตัดเป็นวงกลมขนาดกว้าง 3.6 เมตร มีความยาว 1 ไมล์ ใช้เพื่อการทดสอบระบบการขนส่งไฮเปอร์ลูป ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ด้วยแคปซูลลอยตัวด้วยแรงแม่เหล็กคล้ายรถแม็กเลฟในอุโมงค์สุญญากาศ โดยหลักการนี้จะทำให้แรงเสียดทานในระหว่างการเคลื่อนที่ของแคปซูลลดลงมาก จนทำให้แคปซูลสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุโมงค์ต้นแบบไฮเปอร์ลูปของ SpaceX นี้ถูกก่อสร้างขนานไปตามแนวถนนแจ็คนอร์ทรอปในย่านฮาวทอนใกล้กับสำนักงานใหญ่ของ SpaceX ซึ่งบริเวณดังกล่าวอยู่ใกล้กับสนามบินฮาวทอน มูนิสิพัลนอกลอสแองเจลิส จึงไม่น่าแปลกใจว่าเหตุใดทำเลดังกล่าวจึงถูกพิจารณาทำเป็นที่จอดรถ ข่าวการรื้อถอนอุโมงค์ต้นแบบไฮเปอร์ลูปของ SpaceX เพื่อทำเป็นที่จอดรถนี้ได้รับการยืนยันจากหนึ่งในสมาชิกสภาเมือง โดยในขณะนี้ชิ้นส่วนของอุโมงค์และร่องรอยงานก่อสร้างเดิมได้หายไปจากแนวเลียบถนนแจ็คนอร์ทรอปจนหมดแล้ว และคนงานยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างปรับเปลี่ยนพื้นที่ ขณะที่ในโลกออนไลน์ได้หยิบยกผลงานธนาธรที่เคยผลักดันไฮเปอร์ลูปกลับมาพูดอีกครั้ง หลังจากชัดเจนแล้วว่าแนวคิดต่างๆของธนาธรและพรรคอนาคตใหม่ไม่ประสบความสำเร็จซะส่วนใหญ่ โดยชาวเน็ตบางส่วนระบุว่า ทั้งไฮเปอร์ลูปทั้งคริปโตมันคืออนาคตที่ไทยกำลังตามไม่ทัน ชายหนุ่มไอตีซินโดรมวัย 40 กว่าได้กล่าวไว้แม้กระทั่งเครื่องตรวจโควิดแรงดันลบหน้ากากอนามัยเรื่องปั่นเรื่องกุข่าวขอให้เชื่อใจได้แต่หากใครเชื่อรับรองได้ชิบหายแน่ ก่อนหน้านี้พบว่าเพจคนไทยเสียงดัง Gen X โพสต์ข้อความระบุว่าไฮเปอร์ลูปเรื่องเพ้อฝันของอนาคตใหม่แล้วจะรู้ว่าไฮเปอร์ลูปไม่มีทางถูกกว่ารถไฟความเร็วสูงที่ใช้กันในเมื่อ 1. มันเป็นรถไฟฟ้าที่ผลิตโดยบริษัทเดียวในขั้นเริ่มต้นไม่ใช่รถไฟฟ้าที่ตลาดกว้างและมีคู่แข่งผลิตแข่งกันมาก่อนแล้ว 2. รางต้องแข็งแรงเทียบเท่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือมากกว่าถ้าเคลม speed สูงกว่า 3. ต้องทำอุโมงค์ตลอดทางทั้งสายไปกลับ 4. ภายในอุโมงค์ต้องทำสภาพให้เป็น low pressure ตลอดเวลา เพราะไม่มีแรงดันและประหยัดการใช้จ่ายในการ operate น้อยกว่า แต่กลับไม่มีใครพูดถึงค่าใช้จ่ายในการทำ low pressure chamber ตลอดสายอย่างชัดเจนให้เห็น 5. ไฮเปอร์ลูปต้องสร้างบนเสา ในขณะที่รถไฟฟ้าธรรมดา สร้างบนระนาบพื้นดินได้ และราคาเสาต่อต้นก็แพงมาก คนพูดแรกๆ ว่ามันถูกกว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงก็คืออีลอน มัสก์ พูดตอนเสนอโปรเจกต์นี้ให้แคลิฟอร์เนีย เพราะว่าสภาเมืองแคลิฟอร์เนียกำลังวางแผนจะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูง จะทำให้ยอดขายเทสลาตกแน่นอน แล้วมัสก์เสนอเพื่อโจมตีรถไฟฟ้าเลยเอาไฮเปอร์ลูปมาเพื่อโจมตีคู่แข่ง มีการมั่วราคาให้ไฮเปอร์ลูปถูกเกินความเป็นจริง พร้อมทั้งยังบอกเป็นข้อๆว่า มัสก์คิดราคาการซื้อที่ดินแค่จุดปักเสา ซึ่งจริงๆไม่สามารถทำได้ ต้องเวนคืนใต้เส้นทางด้วย ใครมันจะยอมให้พาดข้ามหัวดื้อๆ ตัวสถานีคิดราคาการสร้างทำจุดนอกอำเภอเมืองในกลางจังหวัด แต่ไปสร้างชนบทแทนเพื่อให้ได้ราคาที่ดินถูก รวมถึงใช้สิทธิ์ในการลงทุนลดหย่อนภาษี เพราะสร้างงานให้ชานเมืองอีก การใช้งานจริงจะต้องเดินทางเข้าจังหวัดเองอีก รถไฟความเร็วสูงผ่านจังหวัดควรจะลงที่กลางเมือง หรือใกล้ๆเลยมากกว่าไหม จำนวนคนที่นั่งได้ในไฮเปอร์ลูปต่อเที่ยวตามที่ประกาศออกมา นั่งได้ 3,360 ที่นั่งต่อชั่วโมงของการใช้งาน แต่รถไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่ได้ถึง 5,500 ถึง 6,000 สบายๆ เพราะขบวนยาวกว่า เป็นการ make ตัวเลขลดต้นทุนการ operate ของผู้ผลิตเพื่อโจมตีคู่แข่งอีกนั่นแหละ เทียบแต่ราคาการใช้แต่ไม่บอกจำนวนคนนั่ง จำนวนตู้ผู้ใช้ สุดท้ายแล้วโปรเจกต์ไฮเปอร์ลูปที่แรกเริ่มชูจะทำในแคลิฟอร์เนีย ก็โดนปัดตกไปนะ เรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าของมันดีจริง ทำไมแคลิฟอร์เนียถึงปัดตก ปลอทั้งมัสก์และธนาธรไม่มีทางรู้เลยว่าการผลิตจริงไฮเปอร์ลูปจะแพงกว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูง แต่ก็เอามาใช้โปรโมทเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง เป็นไอเดียเครื่องมือนายทุน ตอนนี้บอกอยู่ในขั้นตอนศึกษาคนก็เชื่อ พอเลือกตั้งชนะก็บอกศึกษาแล้วแต่ใช้งานในไทยไม่ได้